สวัสดีครับ นี่คือ insight News Podcast ความแรงของพรรคเพื่อไทย อนาคตของรัฐบาลหลังเลือกตั้ง การแยกทางระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หลายคนอาจมองว่าเป็นความขัดแย้งระหว่างสองพี่น้อง แต่ส่วนตัวผมเชื่อว่าน่าจะเป็นข้อตกลงที่แยกกันทำการเมืองตามสไตล์ของตัวเอง แต่ยังมีสายสัมพันธ์ที่คล้องกันอยู่ส่วนถ้าจะถามว่าพรรคของสองพี่น้องทั้งสองพรรคจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งไหม ผมเชื่อว่าไม่ง่ายที่จะกลับมาเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ทั้งสองคนอยู่ร่วมกันในพรรคเดียว มีอำนาจคสช.อยู่ในมือ ยังได้สสมาแค่ หนึ่งร้อยสิบหก จากทั้งสสเขตและบัญชีรายชื่อ โดยได้สสเขต เก้าสิบเจ็ด คนแพ้พรรคเพื่อไทยที่ได้สสเขตไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก คน แต่พรรคเพื่อไทยก็ส่งเพียง สองร้อยห้าสิบ เขต จากทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ เขตเท่านั้น แต่ในครั้งนั้นพรรคเพื่อไทยไม่ได้สสบัญชีรายชื่อเลย แต่ในการเลือกตั้งครั้งนี้จะแบ่งเป็น สี่ร้อย เขต แน่นอนว่าพรรคเพื่อไทยจะต้องส่งครบทุกเขต และระบบเลือกตั้งกลับมาเป็นแบบบัตรสองใบ พรรคไหนที่ได้สสพื้นที่เยอะ ก็ยิ่งจะได้สสบัญชีรายชื่อเยอะ ดังนั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งไหม เพราะคำตอบคือเขาจะมาเป็นอันดับหนึ่งแน่ๆ ชนิดที่แบบเบอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้ ส่วนจะแลนสไลด์หรือไม่ พรรคเพื่อไทยจะได้สสเกินครึ่งหรือ สองร้อยห้าสิบ คนบวกหรือไม่นั้น ขอฟันธงว่าจะไม่แลนสไลด์ ผมลองเอานิด้าโพลมาคิดเล่นๆ นิด้าโพลบอกว่าภาคเหนือพรรคเพื่อไทยจะได้ สี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือมีสสสามสิบเก้าคน คิดบัญญัติไตรยางศ์ออกมาจะได้สสเท่ากับ สิบเก้า คน ภาคอีสานจะได้ ห้าสิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสานมีสสหนึ่งร้อยสามสิบสอง คน จะได้สสเจ็ดสิบสอง คน ภาคกลางได้ สามสิบสองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภาคกลางมีสสหนึ่งร้อยเก้า คน จะได้ สามสิบห้า คน ภาคใต้ได้ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคใต้มีสสห้าสิบแปด คน จะได้สสแปด คน ภาคตะวันออกได้ สามสิบสามจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคตะวันออกมีสสยี่สิบเก้า คน จะได้สสสิบ คน กทมได้ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กทมมีสสสามสิบสาม คน จะได้สสเก้า คน ดังนั้นจาก สี่ร้อย เขต ถ้าคิดตามนิด้าโพลพรรคเพื่อไทยจะได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน คิดเป็น สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะได้บัญชีรายชื่อประมาณ สี่สิบ คน รวมกันเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ที่ผมคำนวณออกมาก็คงเห็นว่า ต่อให้นิด้าโพลแม่นมาก พรรคเพื่อไทยก็จะยังไม่แลนสไลด์เลย ดังนั้นแม้จะได้เป็นอันดับหนึ่งเหมือนครั้งที่แล้ว พรรคเพื่อไทยก็อาจจะไม่ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ได้ ปัจจัยสำคัญของพรรคเพื่อไทยก็คือพรรคก้าวไกลที่อยู่ฝั่งอ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนกันจะได้เท่าไหร่ เราลองเอานิด้าโพลมาคิดคะแนนของพรรคก้าวไกลอีกพรรค เริ่มจากภาคเหนือนิด้าโพลบอกว่าพรรคก้าวไกลจะได้ สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือก็จะได้สสหกคน ภาคอีสานได้ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ จะได้สสสิบแปดคน ภาคกลางได้ สิบเก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ จะได้สสยี่สิบสองคน ภาคใต้ได้ สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ จะได้สสเจ็ดคน ภาคตะวันออกได้ สิบเก้าจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ จะได้สสห้าคน กทมได้ ยี่สิบหกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ จะได้สสเก้าคน ดังนั้นคิดตามนิด้าโพลใน สี่ร้อย เขต ก้าวไกลจะได้สสหกสิบเจ็ดคน คิดเป็น สิบหกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นจะได้บัญชีรายชื่อประมาณ สิบเจ็ด คนรวมได้ แปดสิบสี่ คน นี่เป็นการคิดบัญชีรายชื่อตามเปอร์เซ็นต์แต่ละภาคตามคะแนนของนิด้าโพลเท่านั้น ไม่ได้หมายความว่าแต่ละภาคจะได้สสตามนั้น เช่นในภาคใต้พรรคเพื่อไทยไม่เคยได้สสเลย ในครั้งนี้คะแนนรวมทั้งภาคได้มาแค่ สิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ คะแนนรวมมาจากทุกจังหวัด ดังนั้นเมื่อเฉลี่ยไปแล้ว แต่ละจังหวัดก็อาจจะไม่พอทำให้ได้สสในแต่ละจังหวัดเลยสักคนก็ได้ พรรคก้าวไกลซึ่งมีเพียง สิบเอ็ดจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ในภาคใต้ ก็เป็นคะแนนทั้งภาคในรายจังหวัดก็อาจจะไม่ได้สสสักคนเช่นเดียวกัน หากเป็นไปตามนี้พรรคเพื่อไทยบวกกับพรรคก้าวไกลจะมีสสรวมกัน สองร้อยแปดสิบสาม คน เกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสสห้าร้อย คน จำนวนนี้แหละเป็นจำนวนที่ทักษิณเจ้าของพรรคเพื่อไทยโดยพฤตินัยต้องการ หากไม่สามารถแลนด์สไลด์ในพรรคเดียว เพราะจะบีบสวสองร้อยห้าสิบ เสียงว่าหากสวสองร้อยห้าสิบ เสียง ไปโหวตให้พรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันให้มีเสียงสองสภาเกิน สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง กลับมาเป็นรัฐบาลอีกก็จะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎร ไม่สามารถบริหารประเทศได้ เพราะเมื่อโหวตในสภาผู้แทนราษฎรจะแพ้เสียงของฝ่ายค้าน ถ้าขั้วรัฐบาลเดิมยึดตามนี้โดยใช้เสียง สองร้อยห้าสิบ สว ลากไปเพื่อเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย แม้จะไม่รอดในสภาผู้แทน แต่คนเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถืออำนาจยุบสภาไว้ในมือ แต่ถึงยุบสภาไปผลเลือกตั้งใหม่ก็อาจจะกลับมาเหมือนเดิม หรืออาจจะแพ้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป แต่เชื่อกันว่าทักษิณไม่น่าจะรวมกับพรรคก้าวไกลเพราะพรรคนี้เป็นพรรคที่แสดงออกถึงการท้าทายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข มีการอภิปรายในสภาโจมตีการใช้งบประมาณของสำนักงานพระมหากษัตริย์และสนับสนุนม็อบที่เคลื่อนไหวให้ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์โดยชัดแจ้ง แต่ทักษิณจะใช้สถานการณ์นี้บีบให้พรรคอีกฝั่งเข้าร่วม ซึ่งดีกว่าจะเป็นพรรครัฐบาลเสียงข้างน้อย ถ้าไม่อยากให้พรรคเพื่อไทยรวมกับพรรคก้าวไกลแล้วเป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทน ก็ย่อมยอมรับเงื่อนไขของทักษิณดีกว่าอีกฝั่งใช้เสียงของ สองร้อยห้าสิบ สว เพื่ออุ้มเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย ดังนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าพรรคพลังประชารัฐของพลเอกประวิตรที่มีร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ากลับมาร่วมพรรคเขาอาจไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย และพรรคที่ไม่อยากเป็นฝ่ายค้านเพราะเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากอย่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคชาติไทยพัฒนาเขาอาจจะไปร่วมด้วยมีคนบอกเหมือนกันว่าทักษิณกับพรรคภูมิใจไทยนั้นยากที่จะรวมกันได้เพราะทักษิณยังผูกใจเจ็บเนวินชิดชอบแต่ผมคิดว่าเมื่อถึงเวลาก็อธิบายความหมายไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรในทางการเมืองได้ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคภูมิใจไทยพรรคชาติไทยและพรรคเล็กในปีกนี้อีกจำนวนหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่านายกรัฐมนตรีจะมาจากพรรคเพื่อไทยที่อาจจะเสนอแพทองธารชินวัตรหรือเศรษฐาทวีสินขึ้นอยู่กับการต่อรองและเงื่อนไขพิเศษนายกรัฐมนตรีอาจมาจากพรรคพลังประชารัฐซึ่งหมายถึงพลเอกประวิตรก็ได้ถ้าพรรคนี้มีเสียงถึงยี่สิบห้าเสียงอย่าลืมว่าเงื่อนไขสำคัญที่สุดของการสู้เพื่อให้ได้อำนาจทางการเมือง ครั้งนี้ของนายทักษิณคือการได้กลับบ้านมาเลี้ยงหลาน ดังนั้นอาจจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาต้องจำนนแม้พรรคของเขาจะได้รับการเลือกตั้งเข้ามามากที่สุดก็ตาม แต่ถ้าคนของพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลเสียเองไม่ว่าจะเป็นแพทองธารหรือหรือเศรษฐาทักษิณก็จะต้องทบทวนบทเรียนว่าอะไรที่เขาทำให้มวลชนอีกฝั่งออกมาต่อต้านและทำให้เขาและน้องสาวต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศเพื่อไม่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก หรือถ้าทักษิณหักดิบร่วมกับพรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลก็เชื่อเถอะว่าจะอยู่ได้ไม่นาน ถ้าอย่างนี้พรรคไหนจะเป็นฝ่ายค้านก็ตอบได้ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลพรรคประชาธิปัตย์และพรรครวมไทยสร้างชาติของพลเอกประยุทธ์พรรคที่จะเป็นแกนนำพรรคร่วมฝ่ายค้านคือพรรคก้าวไกลมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นหัวหน้าพรรคฝ่ายค้านเพราะพรรคก้าวไกลน่าจะได้รับเลือกมากที่สุดในฝ่ายนี้ การเลือกตั้งครั้งหน้าน่าจะยังสามารถทัดทานเสียงของคนรุ่นใหม่ที่สนับสนุนพรรคก้าวไกลเอาไว้ได้แม้จะมีเสียงของโหวตเตอร์ใหม่เพิ่มมาอีกประมาณ แปดแสน เสียงแต่ยังไม่น่าจะมากพอที่จะทำให้พรรคก้าวไกลมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งได้การเปลี่ยนแปลงที่จะท้าทายสังคมไทยก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนอกจากถึงวันที่คนรุ่นเบบี้บูมและ Generation X และ Gen Y ตอนนั้นนั่นคือคนที่อายุ สี่สิบ ขึ้นไปในปัจจุบัน ล้มหายตายจากไปหมดสิ้นเสียก่อน แต่มวลชนของก้าวไกลจะน่ากลัวเมื่อวันที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลพ้นโทษแบนทางการเมืองซึ่งโทษสิบปีของพวกเขาทั้งสองนั้นผ่านมาแล้วเกือบสี่ปีเหลืออีกเพียงหกปีพวกเขาจะกลับมาเขย่าขวัญการเมืองอีกครั้งดังนั้นณเวลานี้ยังไม่ถึงเวลาของพรรคก้าวไกล นี่เป็นสมการการเมืองในครั้งหน้าที่ผมคิดจากฐานของนิดาโพลซึ่งผลอาจจะแปรผันได้เพียงแต่พรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลพลาดเป้าไปสักพรรคละ สิบถึงยี่สิบ เสียงจากการสำรวจของโพลขั้วรัฐบาลปัจจุบันก็อาจจะพลิกกลับมาเป็นฝ่ายเสียงข้างมากคือรวมกันเกิน สองร้อยห้าสิบ คนได้ ดังนั้นต้องบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะยังสูสีและอยู่เหนือการคาดหมายแต่ถ้าให้ฟันธงว่าโอกาสฝ่ายไหนมากกว่ากันวันนี้ต้องยอมรับว่าพรรคเพื่อไทยของนายทักษิณนั้นมาแรงมากขอขอบคุณข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ